เอาไปกลุ่มๆนะไปคนเดียวกลุ่มนี้ตรงกลางอากงเอาเอาตรงนี้ข้างหน้าเอาเอาตรงนู้นอ่าสามกลุ่มนะ ที นีนี นีนีนี นี นี นีนีนี นี นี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  นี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  อันนี้นะ เอาตั้งแต่ต้นเลยนะอ่ะ อากง ดังๆช่วยกัน ดังๆดังๆข้างๆช่วยด้วย อากงยืนดีกว่ายืนดีกว่า ช่วยชื่นแล้วนะ อ้าวตรงนี้มั้งต่อช่วยชื่นแล้วอะไรข้างหน้าได้มั้ง อ๋อทางนู้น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  โอ้โห <laughs> อากงอากงเหมาทั้งเพลงเลย อ้าว โอ้อยากเอาไม้ให้ยังเลย เยี่ยมโอเค หมู่ดอกไม้ ชวนพมร ร่อนชม ช่างสุขสมเพลินตาน่าดูชูใจ โอ้ รักเจ้าเอ๋ยยามรักสมดังหรือไทย พี่ ดูสิ่งใด ก็แลวิไล แจ่มใสครัน อัน ความรักมักจะพา ใจฝัน เมื่อรักนั้นสุขสมจิตปอง ยามลมฝน พัดโบกโบยกระหน่ำหยด หยาดน้ำน้ำหลังนอง ถึงผู้ทั้งวิหกเหงา เศร้าหมอง เกลื่อนกราดพ้องมาลีร่วงโรยลงดิน เหมือนรักผิดหวัง เปรียบดังหัวใจพังพิน น้ำตาลังรินและลามไหลเพียงหยาดฝนปลาย อัน ความรักแม้นไม่เป็น ดังไม้ ตราบวันตายชีพผมคือเนย โอ้อากงเก่งมาก ตบมือให้อากงหน่อย เราเรา วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบ สิบหกใช่ไหมครับ เรายังเหลือช่วงเวลาที่บรรยากาศเพลงแบบนี้อีกสามวันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะเวลาอย่างนี้นะไปทำการบ้านกันมาหน่อยเอามาช่วยกันร้องหน่อยนะเพลงพระราชนิพนธ์ที่ที่ที่เราประทับใจที่เรานึกถึงนะครับเป็นการเทิดพระเกียรติอัจฉริยภาพของในหลวงนะ